ผู้สื่อข่าวอัลมายาดีนรายงานว่าเมื่อช่วงค่ำวันจันทร์สหรัฐส่งเครื่องบินรบโจมตีทางอากาศ สิบห้า ครั้งในเขตรักวันและเมดเกาในเขตผู้ว่าการมักริบทางตะวันออกเฉียงเหนือของเยเมนยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิต นอกจากนี้กองกำลังสหรัฐยังโจมตีเกาะคามารันในทะเลแดงนอกชายฝั่งตะวันตกของเยเมนอีกด้วย โดยเมื่อคืนที่ผ่านมาสหรัฐโจมตีเยเมนอีกครั้งโดยโจมตีพื้นที่อัลจาฮาฟและอัลกอดีในเขตปกครองอัลยัฟสามครั้งแต่ไม่มีรายงานเกี่ยวกับจำนวนผู้เสียชีวิตหรือความเสียหายที่เกิดจากการโจมตีดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าการโจมตีเกิดขึ้นอีกครั้งในเขตปกครองมักริบเมื่อช่วงเช้าของวันนี้สำนักข่าวซาบาของทางการเยเมนอ้างแหล่งข่าวท้องถิ่นที่ไม่เปิดเผยชื่อระบุว่ากองทัพสหรัฐโจมตีทางอากาศสองครั้งในเขตอัลอับดียาในจังหวัดมักริบเมื่อช่วงเช้าวันอังคารโดยไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะชาวบ้านเผยว่าการโจมตีทางอากาศวันนี้รุนแรงกว่าครั้งก่อนๆเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้เมื่อวันอาทิตย์เครื่องบินรบสหรัฐโจมตีทางอากาศต่อโรงงานเซรามิกอัลซาวารีในย่านบานีมาตาในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง ราย มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า สามสิบ รายตามแถลงการณ์ของกระทรวงสาธารณสุขเยเมน รายงานอย่างเพิ่มเติมด้วยว่าการโจมตีทางอากาศของสหรัฐทั่วเยเมนทำให้พลเรือนเสียชีวิตแล้ว สามร้อยสามสิบแปด รายนับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคมส่วนมากเป็นผู้หญิงและเด็กอานิส อัลอัสบาฮีโฆษกกระทรวงสาธารณสุขเยเมนกล่าวว่าการโจมตีตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาคมเพียงวันเดียวทำให้พลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด รายและบาดเจ็บถึง สองร้อยยี่สิบเอ็ด ราย เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่เครื่องบินรบสหรัฐได้ทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้งเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนในพื้นที่ตอนกลางและตอนเหนือของเยเมนเขตคิตาฟทางตะวันออกของเขตปกครองซาดาอาพื้นที่ดังกล่าวตั้งอยู่ใกล้ชายแดนทางตอนเหนือของเยเมนซึ่งเป็นพื้นที่ที่มักถูกโจมตีจากการรุกรานของสหรัฐอยู่เป็นประจำ ขณะเดียวกันมีรายงานว่าทหารราบกองทัพ Israel ได้ร่วมใจกันลงนามในจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้ยุติสงครามที่กำลังดำเนินอยู่ในฉนวนกาซา เนื่องจากรัฐบาลกำลังเผชิญกับกระแสต่อต้านไม่เห็นด้วยกับสงครามที่ยืดเยื้อนี้เป็นจำนวนมาก สถานีวิทยุกองทัพ Israel รายงานว่าทหารหนึ่งร้อยห้าสิบนายของกองพลโกลานีได้ลงนามในจดหมายเรียกร้องให้มีการเจรจาโดยทันทีเพื่อให้มีการปล่อยตัวเชลยศึกชาว Israel ที่ถูกคุมขังในฉนวนกาซา นับตั้งแต่วันพฤหัสบดีมีผู้ยื่นคำร้องอย่างน้อย สิบ ฉบับคัดค้านการบุกโจมตีฉนวนกาซาโดยระบุว่ารัฐบาลเนทันยาฮูควรให้ความสำคัญกับการส่งตัวเชลยศึกชาว Israel กลับประเทศแม้ว่าจะต้องยุติสงครามก็ตาม คำร้องแรกได้รับการลงนามโดยทหารกองหนุน Israel ทั้งปัจจุบันและอดีตเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย นาย พวกเขากล่าวว่าการโจมตีฉนวนกาซามีจุดประสงค์หลักเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองและส่วนบุคคลไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ด้านความมั่นคง โดยพวกเขาอ้างถึงการยืนกรานของเนทันยาฮูที่จะปฏิบัติการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อันโหดร้ายต่อชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาต่อไป และเพื่อเป็นการตอบโต้พลตรีเอียลซามีผู้บัญชาการกองทัพ Israel ที่ได้ไล่ทหารสำรองที่ยังประจำการอยู่ออกหลังจากไปร่วมลงนามในคำร้องดังกล่าว เนทันยาฮูก็ได้ออกมาสนับสนุนการปลดดังกล่าวโดยอ้างว่าคำร้องนั้นเขียนโดยกลุ่มหัวรุนแรงที่ได้รับทุนจากต่างประเทศที่พยายามโค่นล้มคณะรัฐมนตรีของเขา กระนั้นทหารจากกองทัพเรือ Israel ที่เกษียณอายุราชการแล้วราวหนึ่งร้อยห้าสิบนายจากหน่วยแปดสองศูนย์ศูนย์และทหารผ่านศึกจากกองยานเกราะอีกรวม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้านาย ในจำนวนนี้มีระดับนายพลสองนายคืออดีตนายกรัฐมนตรีและเสนาธิการทหารเอฮุดบารักรวมอยู่ด้วย ในคำร้องที่แยกกันได้รับการลงนามโดยเจ้าหน้าที่ทหารเรือทหารสำรองและทหารผ่านศึกอีกกว่า สองร้อยห้าสิบ นาย ส่วนทางด้านผู้ประกอบการนักลงทุนและแรงงานจากภาคเทคโนโลยีชั้นสูงของ Israel ราว ห้าร้อย ราย ตลอดจนแพทย์ทหาร Israel สองพัน ราย รวมถึงนักวิชาการและเจ้าหน้าที่ด้านการศึกษาอีกกว่า หกพัน ราย ได้ร่วมกันลงชื่อในจดหมายต่อต้านเนทันยาฮูในลักษณะเดียวกันอีกด้วย คำร้องอื่นๆได้รับการลงนามโดยทหารผ่านศึกอีกหลายร้อยนายจากหน่วยข่าวกรองมอสซาดและชินเบตของ Israel ร่วมกับทหารผ่านศึกจากหน่วยทหารราบทหารพลร่มและหน่วยรบพิเศษของกองทัพ Israel อีกกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นาย Israel เปิดฉากโจมตีด้วยระเบิดอย่างรุนแรงในฉนวนกาซาเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบหก หลังจากกลุ่มต่อต้านฮามาสดำเนินการทางประวัติศาสตร์ต่อกลุ่มที่แย่งชิงอำนาจเพื่อเป็นการตอบโต้การกระทำอันโหดร้ายที่เพิ่มมากขึ้นต่อชาวปาเลสไตน์ ฮามาสได้จับกุมชาว Israel ไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย โดย ห้าสิบแปด รายในจำนวนนี้ยังคงอยู่ในฉนวนกาซารวมถึงร่างผู้เสียชีวิตอีกอย่างน้อย สามสิบสี่ ราย ซึ่งได้รับการยืนยันจากทหาร Israel แล้วว่าผู้ถูกจับกุมหลายคนเสียชีวิตระหว่างที่ทหาร Israel โจมตีดินแดนปาเลสไตน์ หลังสงครามยาวนานถึงปีครึ่ง เทลอาวิฟก็ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ประกาศไว้ในการขจัดกลุ่มฮามาสและปลดปล่อยเชลยศึก แม้ว่าสามารถฆ่าชีวิตผู้บริสุทธิ์ชาวปาเลสไตน์ไปแล้วอย่างน้อย ห้าหมื่นเก้าร้อยแปดสิบสาม รายที่ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงและเด็กก็ตาม
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ